สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันกับครูนุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาชี้แจงวิธีการทำข้อสอบแบบ takehome นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
สอบรูปแบบ takehome นะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ จะแบ่งออกเป็น 1 ข้อ 10 คะแนนนะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนสังเกตรูปภาพพาหุ่นยนต์ออกจากเขาวงกตแล้วให้นักเรียนเลือกข้อความที่กำหนดให้ในกรอบสี่เหลี่ยมต่อไปนี้ มาเติมลงในผังงานบัตรคำสั่งให้ถูกต้องนะคะ โดยข้อความในกรอบสี่เหลี่ยมนี้จะประกอบไปด้วย เดินไปข้างหน้าทำซ้ำ3ครั้ง หมุนซ้าย เริ่มต้น เดินไปข้างหน้าทำซ้ำ6ครั้ง หมุนขวา เดินไปข้างหน้า จบทำซ้ำ5ครั้ง โดยให้เด็กๆนะคะ เลือกข้อความในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ มาเติมลงในผังงานบัตรคำสั่งให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูขอให้นักเรียนโชคดีกับการทำข้อสอบในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ